เสียงหัวเราะของแนนโนนี่มีคนขอให้เอเอามาทำเป็นเพลงเยอะมาก จัดไปครับ ก่อนอื่นก็เอาเสียงหัวเราะมาจัดวางจังหวะใหม่ครับ ตัดเอาเฉพาะช่วงนี้ออกมาครับ ทีนี้ก็ตัดแยกอย่างละเอียดออกมาทุกคำ คราวนี้เพิ่มเสียงหายใจเข้าไปด้วย ทีนี้ปกติแล้วหลังจากขั้นตอนนี้เอจะเอาเอฟเฟกต์ใส่เข้าไปในเสียงเยอะมากเพื่อให้เสียงมันเปลี่ยนใช่ไหมครับ แต่น่าแปลกในระหว่างที่ทำเพลงนี้มันมีเรื่องหลอนๆเกิดขึ้นอยู่เรื่องหนึ่งไม่ว่าจะเอาเอฟเฟกต์อะไรใส่เข้าไปในเสียงหัวเราะของแนนโนะเสียงหัวเราะของแนนโนะก็ไม่ยอมเปลี่ยนเลยครับ
สวัสดีค่ะ แนนโนนะคะ ฝากตัวด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะแนนโนนะคะ สวัสดีค่ะแนนโนนะคะ